ก็รู้สึกดีใจนะคะ แล้วก็ตื่นเต้นมากแบบมาก ๆ เลย แล้วก็พี่ๆทุกคนคือต้อนรับเป็นอย่างดีมากๆเลยค่ะ แต่มากกว่าที่ได้รับรางวัลก็คือการได้ดื่มน้ำขิงที่ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของเรานะคะ
ดื่มฮอทต้าคูลนะคะ ไม่ได้แค่สุขภาพดี มีภูมิคุ้มกัน แต่วันนี้ได้ทองค่ะ
วันนี้ก็คือดีใจขนาดเลยเจ้าที่คอนเทนต์ของเราคู่จนได้รับรางวัลนะคะ ก็คือสาวเจียงใหม่คนนี้ก็คือดีใจขนาดเลยเจ้า
รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ เพราะปกติก็ดื่มฮอทต้าคูลอยู่แล้วค่ะ แล้วที่สำคัญทางเพจเขาก็มีกิจกรรมดีๆให้เราร่วมสนุกแล้วก็ได้รับรางวัลเป็นทองดีใจมากๆเลยค่ะ ดื่มฮอทต้าคูลทุกวันชีวิตก็ดีทุกวันค่ะ
รู้สึกดีมากค่ะที่ดื่มฮอทต้าคูลก็ชอบดื่มมากเลยนะ
ดื่มให้สุดคูลในแบบคุณ